นี่ค่ะน้ำ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ออกมาเป็นเพื่อนวิ่งกับฉันน่ะคุณครู
ไม่มีปัญหาหรอกยูกะ เธอเองก็วิ่งได้ไกลกว่าเมื่อวานด้วยนะ
แน่นอนสิคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานจะมีข้อผิดพลาดไปบ้าง แต่วันนี้ฉันก็เอาน้ำมาให้คุณครูด้วยนะคะ นอกเหนือจากการ warm up การทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นหลังจากออกกำลังกาย ก็เป็นวิธีที่สำคัญเหมือนกันนะคะ คุณครู
ขอบคุณมากๆเลยนะยูกะ
คือว่า เมื่อวานฉันดื่มน้ำขวดนี้ไปแล้วล่ะค่ะ เลยคิดว่าคงจะให้คุณครูไม่ได้หรอกนะคะ ขวดนี้อะ
หืม เมื่อกี้ยูกะได้พูดอะไรกับครูหรือเปล่า
เปล่าค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันเองก็จะดื่มน้ำแล้วนะคะ เอ๊ะ นี่มันขวดใหม่ไม่ใช่หรอ แต่ ฉันดื่มไปแล้วนี่นา ถ้างั้น ขวดที่คุณครูดื่มไป ก็เป็นขวดของฉัน งั้นหรอ
นี่ยูกะมีอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะ
ยูกะหน้าเธอแดงไปหมดแล้วนะเธอโอเคใช่ไหม หรือว่าหัวใจจะเต้นแรงเกินไป
ไม่มีอะไรทั้งนั้นหรอกค่ะ
แต่ว่า
ก็บอกแล้วว่าไม่มีอะไรยังไงล่ะคะ ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
เฮ้ยูกะแล้วเธอจะวิ่งอีกรอบทำไมเล่า
คุณครู ขออภัยที่มารบกวนนะคะ
เอ๋นี่ยูกะเกิดอะไรขึ้นกับเธอเหรอ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ คุณครู
อาจจะเป็นเพราะยูกะใส่ชุดหลายชั้นก็ได้นะงั้นถอดออกให้หมดก่อนแล้วกันนะ ถ้างั้นเดี๋ยวครูจะหาชุดให้ยูกะใส่นะรอแป๊บหนึ่งนะ
เย็นจัง
อะเจอแล้วชุดที่ยูกะน่าจะใส่แล้วเหมาะที่สุดเลยละ
เอ๊ะ จริงเหรอคะ จะต้องเป็นชุดที่ดูดีน่ารักมากๆแน่ๆเลยสินะคะ คุณครู
แฮ่ชุดนี้ยังไงล่ะ
เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย ฉันไม่มีวันใส่หรอกนะคะ ชุดแบบนี้อะแต่ครูลามก แต่ที่สำคัญกว่านั้น ไงไม่ชุดลามกพันนี้ได้ล่ะคะเนี่ย
วันต่อมา
แน่ คุณครู ฉันว่าเรามีเรื่องต้องเคลียร์กันหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราคาชุดเมื่อวานน่ะ
แย่แล้วสิ
คุณครูจะไปไหนหรอคะ
ครูแค่จะไปซื้อของน่ะพวกงานอดิเรกอะไรพวกนี้
ไม่ใช่ว่าเมื่อวานก็เพิ่งไปมาเองหรอกเหรอคะ เหมือนกับว่าจะเอาเงินไปโยนทิ้งเล่นเลยนะคะ ให้ตายสิ ให้ฉันไปด้วยนะคะ จะได้ห้ามคุณครูทัน เวลาซื้อของที่ไม่จำเป็นนะคะ
เยี่ยมเลย ถ้างั้นวันนี้หลังเลิกงานแล้วไปช้อปปิ้งเดทกันนะ
เอ๋ ช้อปปิ้งเดทงั้นเหรอ ช้อปปิ้งเดทอะไรกันล่ะเนี่ย เดทสินะ นั่นมันไม่ใช่การขอเดทแล้วนะคะ ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นสักนิดเลยนะสักกะตีดเดียวอะ
ดูเหมือนว่าจะคิดไปไกลเลยแฮะ
คุณครู พอจะมีเวลาว่างหรือเปล่าคะ <laughs>